อันนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี สิ่งที่มีมาให้ก็จะเป็นที่ชาร์จ Type C โอเค เดี๋ยวผมจะเอาออกมาดูนะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นแม่เหล็กนะทุกคน เป็นแม่เหล็กนะครับ ส่วนตรงนี้สามารถแขวนได้ อันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ผมเปิดก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน โอเค ผมจะเปิดนะ อันนี้จะเป็นไฟออกเหลืองๆนะทุกคน มันจะออกเหลืองๆอะทุกคน เฮ้ย มันจะมีโหมดหลากหลายนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ กดครั้งแรกก็จะเป็นสีขาวนะครับ ไฟสีขาว กดครั้งที่สองก็จะเป็นสีเหลืองนะทุกคน นะ warm light นะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูมาอีกทีนึง อันแรกสีขาว อันที่สองสีเหลือง อันที่สามทั้งเหลืองทั้งขาวเลยทุกคน ส่วนอันที่สี่ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน สีแดงแบบนี้นะครับ เหมือนเราทำอย่างเงี้ย ขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นี่นะครับ กดครั้งที่ห้าก็จะเป็น จริงๆผมก็งงว่ามันมีหลายโหมดเหลือเกินนะครับ อันนี้แบบคล้ายๆแบบขอความช่วยเหลือด้วยโห สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้สามารถชาร์จแบตได้นะครับ ที่ชาร์จก็อยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับ Type C นะทุกคน นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสว่างของเขานะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ผมจะไปที่มืดๆนะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในที่มืดๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะ นี่เลยครับ โห คือสว่างมากเลยทุกคน นี่นะ สว่างจริงนะครับ สว่างมากๆเลยนะทุกคน ไม่ได้พูดเล่นนะครับ สว่างจริง โอเค ผมจะเปิดอีกโหมดหนึ่งนะ นี่ครับ จะเป็นโหมดเหลืองๆนะทุกคน มันจะออกออกเหลืองๆนิดนึงอะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดโหมดนี้นะ โหมดที่สามนะครับ มันจะ มันจะมีไฟเหลืองนะครับ ไฟขาวและไฟเหลืองพร้อมๆกันแบบนี้นะครับ ซึ่งสว่างมากๆเลยนะ ต้องบอกเลยว่าสว่างจริงนะครับ นี่นะ โอเคครับผม กดในลิงก์ได้นะครับ ถ้าสนใจนะทุกคน กดในตะกร้าในลิงก์ได้นะ เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ สามารถแขวนได้แล้วก็รับแสง รับแสงโซลาร์เซลล์ได้ด้วยนะทุกคน นี่นะ อยู่ในตะกร้านะครับ อยู่ในลิงก์ด้านล่างนะ สามารถกดไปสั่งซื้อได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ